เสียงจากสาวเล่าอาจารย์ครับอีกรอบหนึ่งให้อีลาฟ้อนงามๆเป็นพี่น้องเบิ้งนะลูกเด้อ
บ่ทันได้ฟ้อน ให้พี่น้องได้เบิ่งฟ้อนบัดนี้พี่น้อง
ฟ้อนเสร็จก็รับรางวัลนะลูกนะ
เอาพวงมาลัยออกก็ลูกมันจังสิฟ้อนงาม
ได้อ่ะ เอาเลยลูกพอแล้วพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว
ดีใจได้รับจดหมายเขียนจากอ้ายละฟังไทยถึงสาวฝากมากับเพื่อห่างยาวก็จะมาละกินใจสาวลาวคิดฮอดแต่เจ้าละผู้เบ้าฟังไทย งานไหว้พระธาตุพนมอายพาเดินส้มแต่สาวลาวอิ่มใจจากมื้อนั้นละคิดฮอดบ่ไหวได้แต่ฝันคิดฮอดเบาไทยยันเดยันใจอายสิลืมสาวลาว ลมวอยวอยยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวเบิ่งลำของคอดคงไหลลงยาวๆยานคือหัวใจผู้บ่าวยานคือหัวใจผู้บ่าวบอกหักสาวลาวเหลียวไปแย่งสาวไทย หากอายบ่มีใจสองคงมีงานดอกของสาวลาวบ่าวไทยลำโค้งหรือสิมาควงใจกันใช้ได้ละเพียงลาวกับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจสอง เฮา ลมวอยวอยยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวเบิ่งลำโค้งคอดโค้งไหลลงยาวๆยานคือหัวใจผู้บ่าวยานคือหัวใจผู้บ่าวบอกหักสาวลาวเหลียวไปแย่งสาวไทย หากอายบ่มีใจสองคงมีงานดอกของสาวลาวบ่าวไทยลำโค้งหรือสิมาควงใจการใช้ได้ละเพียงลาวกับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮา
โอ้มือสวดส่วด้
เสียงปรบมือแน ครับโอ ย นะครับ
หลานข่อยมาฟ้อนงามแต่ถึงลองเพลงมวน
เต้นยังมาเห่ากระโดดแต่หนีได้แดนเซอร์ <laughs> มันเป็นที่พังบุรบลนี่ นะครับเห็นแล้วก็ดีใจนะครับแล้วก็กินฮอดนิ้วนะครับอยากให้น้องมาเห็นจังสี่แล้วก็ยังมีน้องชายกับน้องสาวอีกนะเนี่ย
ครับ ครับยังมีน้องชายกับน้องสาวอีก
น้องดีน่าน้องดินเนอร์
ครับ ป้า
ดินเนอร์ก็ได้เดือนเดียวหนึ่งครับเพราะท่านได้เห็นหน้าลูกหน้าเต้ากันนี้ป้านะครับโอ้ย
บัดย่ำไอ้โทรหาคือว่ามิตรไปล่ำไปล่ำมันไปปั๊มลูกย่ำใดวะ
มันก็สิมีเวลาของเขาอยู่หันละจะสออะไร
ก็อยากหูจักเนาะ
<laughs>
พี่น้องก็อยากหูจักคือกันทั้งไล่สดนะ
เอาวันนี้มีศิลปินอีกเยอะแยะนะครับให้รายงานตัวก่อนลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศรินพร มาลาสาย ชื่อเล่นชื่อน้องแตงโมค่ะ
เป็นคนใส เป็นคนจังหวัดไหนลูก
เป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
อำเภออะไรครับ กุฉินารายณ์
กุฉินารายณ์ค่ะ
หลงบ้านสิมาอยู่น้ำลุงอยู่ของใช่
<laughs> ก็ละ
<laughs> ไม่ นะครับเด็กน้อยตื่นเต้นเนาะดีซ้ำไหลครับคนบักหลายปนี
ตื่นเต้นตื่นเต้น แมนครับ
นะครับแสดงออกให้พี่น้องเห็นนะครับนี่คือว่าที่ศิลปินคนใหม่นะครับป.6
ครับ
หนึ่งดอกพี่น้องให้โอกาสในเด้อครับ
อี
เอากับคุณปู่ก่อนลูก
ลาเปียโนป.6อีลาแตงโมป.ใดเสีย
ป .3 หักดีได้ทั้งหัวหน้าแดนเซอร์
ป.3
ได้ทั้งศิลปินอันบักน้อยๆก็สิเป็นมือกลองพะนะ
โอ้ บักน้อยๆอ่ะ
แมนโอ้ย
ครบชุดเลย
เรียบร้อยไม่ต้องไปใส่ดอก
โอ้ อันนี้ป.6อันนั้นป.3 อันนี้ป .3 อันนี้ป.6
ครับ
3 6 6 3 6 3 3 6
เศร้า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  ซัวเขาจะไปจุดทูบอีกเบิดบ่ถึงหน้าเขาอีก